ตัวอย่างที่ 5 จงวาดกราฟของ y เท่ากับ x กำลัง3บวก1ส่วนยาวด้วย x กำลัง2โอเคนะ ผมก็เหมือนเดิม หาเส้น กำกับ แนวตั้ง ชัดเจน 0 นี่ฮะส่วน 0 ก็ 0 ไง 1.1 ลิมิต x เข้าใกล้ 0 ฝั่งบวก x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง2เนี่ย อันนี้เหลืออะไรเนี่ย1แน่นอน0บวก1ได้1ส่วน0ฝั่งบวก ก็เท่ากับ infinity 1.2 ลิมิต x เข้าใกล้0ฝั่งลบ เหมือนเดิมโจทย์ และทีนี้ ถ้าคุณแทนเข้าไปเป็นไร1ส่วนด้วย0ฝั่งลบกำลัง2มันได้0ฝั่งบวกนะต้องระวัง ก็ได้ infinity เหมือนกันเห็นไหมมันอาจจะไม่เหมือนกันเป็นบวกกับลบเสมอไปด้วย เป็นงี้ จบผมสรุปได้แล้วเพราะฉะนั้น x เท่ากับ0เป็นเส้นกำกับแนวตั้ง จะบอกว่าแนวดิ่งก็แล้วแต่ ต่อไป 2 หาเส้นกำกับแนวนอน 2.1 ลิมิต x เข้าใกล้อะไร infinity x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง2ถ้าคุณตัดกำลังสูงสุด กำลัง2กำลัง3นะ มันจะเหลือตัวเศษกำลัง1ความหมายพอเอา infinity ไปใส่ได้ infinity 2.2 ลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity โจทย์เดิม ตัดกำลังสูงสุดเหมือนเดิม เหลือ x ตัวหนึ่งเอาลบ infinity ไปใส่ ได้ลบ infinity สังเกตว่ามันไม่เป็นเลข เมื่อมันไม่เป็นเลขคุณสรุปเลยเป็นไง ไม่มีเส้น กำกับ แนวนอน โอเคประเด็นคือคุณต้องหาเส้นกับแนวเฉียงถูกไหมต้องไปตั้งหารเอาแต่การตั้งหารตัวนี้ไม่ได้ยากเลยคุณดูเลข x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง2ตัวนี้ง่ายมากคุณก็แค่แจกส่วนเข้าไปดิ เนี่ยคุณก็จะได้แล้ว ได้ละ x บวกด้วย1ส่วน x กำลัง2นี่แหละ เส้นตรง y เท่ากับ x เนี่ยแหละที่คุณจะใช้ y เท่ากับ x เนี่ยจะเป็นเส้นกำกับแนวเฉียงที่จะเอามาใช้โอเค 3หาเส้นกำกับ แนวเฉียง มีสวดให้พรด้วยได้ยินมั้งไม่รู้เนี่ย 3.1 ลิมิต x เข้าใกล้ infinity โอเคผมขอเอาตัวหารมาเลยแล้วกันนะ x บวก1ส่วน x กำลัง2เนี่ยลบ x เนี่ย y เท่ากับ x ตัดตักตัก1ส่วนตี้0 3.2 ลิมิต x เข้าใกล้ลบ infinity x บวก1ส่วน x กำลัง2ลบ x เหมือนเดิม0อีก สรุป ผมสรุปตรงนี้ประหยัดบรรทัด เพราะฉะนั้น y เท่ากับ x ตัวเนี้ย เป็นอะไร เส้นกำกับ แนวเฉียง วาดรูป จะวาดรูปนะปึ๊บ ปกติเลย x y หน้าตาของมันก็คือว่า กลับไปดูเส้นกับแนวตั้งก่อนก็คือเป็นเลข0นั่นแหละผมก็ขอเอาแกน x ตัวนี้เป็นเส้นปะเลยแล้วกัน เมื่อ x เท่ากับ0นะ นี่เป็นเส้นปะไปเลยนี่เส้นกำกับแนวตั้งของเขามีเส้นเดียวด้วย เมื่อ x เข้าใกล้0ฝั่งบวก ตรงนี้ ค่า y เป็นไร infinity พุ่งขึ้น แล้วเมื่อ x เข้าใกล้0ฝั่งลบอ่ะ ค่า y เป็นไงมันก็พุ่งขึ้นอยู่ดี นี่ประมาณนี้ เพราะอะไร เพราะคุณต้องไปดูที่ลิมิต โอเคหลังจากนั้นคุณวาดเส้นกำกับแนวเฉียงซะคือเส้นตรง y เท่ากับ x ง่ายๆนะมันก็เป็นเส้นที่ คาดตรงกลางเลยระหว่างนี้ y เท่ากับ x นี่คือเส้นตรง y เท่ากับ x และถามว่ากราฟผมจะหน้าตาเป็นยังไงต่อ ถ้า x เข้าใกล้ infinity เกิดอะไรขึ้นกลับไปดูเส้นกำกับแนวนอน y จะเป็นไง infinity มันจะต้องไปทางนี้โตขึ้นตามเส้นกำกับ กับ x ไปอย่างนี้เป็นไง ลบ infinity ค่า y ก็ลบ infinity มันก็จะลงไปตามเส้นกำกับ และคุณก็เขียนจุดเชื่อมโยงไปดิ นี่เสร็จละ นี่คือกราฟมันส่วนอีกข้างเป็นไงมันต้องไปตัดแกน x ตัวแล้วนั่นคือ y เป็น0คุณดูก็รู้แล้วมันต้องตัดแกน x ไอแกน y อ่ะไม่สน ถ้าคุณบอก y เท่ากับ0ก็เท่ากับเท่าไหร่เอาไปใส่ดิ x กำลัง3บวก1ส่วน x กำลัง2เอาขึ้นไปคูณ0ก็เป็นอะไร x เท่ากับลบ1เจอละลบ1อยู่นี่ กราฟตัวเนี้ย มันจะลงมาที่นี่ นี่ จะลากลงมาตัดที่ x เท่ากับลบ1นะแล้วก็พุ่งลงไปเรื่อยๆไปเขียนให้มัน smooth สวยๆเอานะ นี่แหละนี่คือกราฟของ ข้อนี้แบบคร่าวๆเสร็จละสวยงาม